โอ๊ย โอ๊ย ฝนแกเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรอ่ะแล้วแกเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นอะไร งั้นเดี๋ยวแกรอที่รถก่อนนะฉันลงไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องมาชนท้ายรถเราด้วยอ่ะ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันไม่ทันได้ระวังเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นคุณรีบโทรหาประกันนะคะเดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปไว้ก่อน
เดี๋ยวคุณรอแป๊บหนึ่งนะคะ ฉันได้โทรหาสามีของฉันแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์เรื่องทั้งหมดให้ฉันค่ะ
ที่รักคะคือว่าฉันขับรถไปชนรถคนอื่นค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมพิมพ์ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะ เรื่องอื่นอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่าไปตามผิด
ค่ะ
โอเค นี่นะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปรอในรถนะคะ
ค่ะ ฉันต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา
ค่ะ
พิมพ์ นี่แกเป็นไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นน่ะ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ฉันก็อดคิดถึงแฟนเก่าไม่ได้ว่ะ ที่รักคะเหนื่อยจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรเหรอครับ
ก็วันนี้ฉันไป present งานให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ให้แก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 ้อยู่นั่นแหละ แก้รอบที่ร้อยแล้วมั้ง ก็ยังไม่ได้สักที เกิดมายังไม่เห็นใครเรื่องมาได้เท่านี้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ ผมว่าบางทีคุณต้องลองเปลี่ยนความคิดของตัวเองดูบ้าง เราควรทำตามในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ไม่ใช่ไปคิดแทนลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไร
แล้วฉันต้องทำยังไงเหรอคะ
งั้น คุณเอางานของคุณมา แต่ผมแก้ให้
เขาคอยอยู่เคียงข้างฉัน คอยช่วยเหลือฉันมาโดยตลอด
เฮ้ย คุณนี่มันยังไงอ่ะผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านผมคุณฟังไม่รู้เรื่องนี้ยังไง
ก็ผมอยากทิ้งอ่ะ แล้วคุณจะทำไม
เอ๊ะคุณนี่มันยังไงอ่ะ
เฮ้ยที่รักคะ ใจเย็นก่อนค่ะ อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวฉันเอาขยะไปทิ้งเองค่ะเรื่องมันจะได้จบๆคุณอย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ
ไม่ได้ ถ้าคุณยอมเขาเนี่ย คุณก็ต้องยอมให้เขาเอาเปรียบแบบนี้ไปเรื่อยๆผมต้องสั่งสอนมันหน่อย คุณจะได้ไม่ต้องลำบากเอาขยะไปทิ้งให้มันอีกอ่ะ คุณเอาขยะของคุณกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เขาคอยปกป้องฉัน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เขาจะคอยจัดการให้ฉันหมดเลย
เขาก็ดีกับแกนี่ จากที่แกเล่าให้ฉันฟังเนี่ย แกสองคนก็ดูรักกันดีนะ แต่ทำไมถึงเลิกกันได้อะ
เป็นเพราะว่าฉันไม่ดีเองแหละ แต่สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดในชีวิต คือฉันบอกเลิกเขาด้วยความงี่เง่าของฉันเอง สัมมนาอะไรไปตั้งเกือบเดือน ฉันจะไปด้วยถ้าคุณไม่ให้ฉันไป เราเลิกกัน
พิมพ์ ผมไปทำงานนะไม่ได้ไปเที่ยว คุณหยุดงี่เง่าแล้วช่วยเข้าใจผมหน่อยได้ไหม
ไม่ค่ะ ถ้าคุณไม่ให้ฉันไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณก็อย่ากลับมาที่นี่อีก
งั้นก็ตามใจคุณก็แล้วกัน
นัทนัทกลับมาเดี๋ยวนี้ก่อน ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย เป็นเพราะว่าฉันเองที่เอาแต่ใจกับเขางี่เง่ากับเขา ฉันคิดมาตลอดว่า เขาต้องยอมฉัน แต่ฉันก็คิดผิด มันก็สมควรแล้วแหละที่เขาจะทิ้งฉันไป เพราะคนที่ไม่รู้จักตัวอย่างฉัน ใครอยู่ด้วยแล้วก็คงไม่มีความสุขหรอก แต่ฉันก็ไม่ได้โทษเขานะที่ทิ้งฉันไป เพื่อที่จะไปมีชีวิตที่ดีกว่า
อุ้ม คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่า คุณดูรถสิคะเป็นรอยหมดแล้วอะ
คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ส่วนเรื่องรถเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผม
ฉันคิดมาตลอด ว่าฉันอยากเจอหน้าเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอเขาในสถานการณ์แบบนี้
ผมต้องขอโทษแทนภรรยาของผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้น
งั้นผมขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมครับ
ฉันขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยนะคะ
อ๋อ คือ เดี๋ยวผมให้ประกันติดต่อคุณแล้วกันเนาะ
อ๋อ งั้นเอาเบอร์ติดต่อฉันไปก็ได้ค่ะ
อ๋อ ได้ครับ
นี่ค่ะ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อฉันได้ตลอดเลยนะคะ
ครับ เราไปรอในรถกันเถอะ
ค่ะ
ไปไปกันเถอะ พิมพ์ ฉันเคลียร์ประกันให้เรียบร้อยแล้วนะ เราไปกันเถอะ นี่ แกไม่มีอะไรจะคุยกับเขาแล้วจริงๆหรอ
ไม่มีอ่ะ
นี่เป็นเอกสารใบเคลมประกันฝั่งผมนะ
ขอบคุณนะคะ
คุณก็ขับรถระวังระวังหน่อยนะครับ
สิ่งที่ฉันทำได้ในตอนนี้ ฉันต้องบอกตัวเองว่า เขาไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว